ตอนนี้มาพบกับอาจารย์ชมพศรองค์พัฒนกิจจากเคหะอริยธรรมครับเรื่องของศีลข้อที่สี่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณภูสิทธิ์และท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ ศีล ข้อที่สี่แล้วครับอาจารย์ครับก็คือ มุสาวาทานะครับเรื่องของการพูดโกหกโป้ปดมดเท็จใช่ไหมครับอาจารย์
มุสาวาทาค่ะ โกหก ค่ะใช่ค่ะคำว่ามุสาวาทาเนี่ยคนเราก็จะอาจจะมองแค่ว่าโกหกอย่างเดียวแต่จริงๆไม่ใช่นะ คำพูดเนี่ยไม่ว่าการพูดจาให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
นะคะเพราะมาจากเราก็อยู่ในศีลข้อนี้หมด
ครับ
ศีลข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ทำยากที่สุด เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจการค้า วาจาที่ต้องโกหกก็มี
ครับ
ใช่ไหมคะการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะคะคนเราก็ต้องชอบพูดชอบคิดนะคะหรือชอบเสนอความมั่งมี ถูกไหมสังเกตได้เลยคนเรานี่วาจามันจะออกมาหมดไม่ว่าจะมีอารมณ์อะไรที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
หรือชอบแสดงความมีอำนาจ ชอบแสดงว่าฉันเป็นผู้รู้
ครับ
ชอบหรือไม่ชอบสิ่งใดเนี่ยที่ยึดมาเป็นตัวอารมณ์ ถ้าดีใจวาจาก็เหมือนพูดชม แต่ถ้าไม่พอใจเมื่อไหร่วาจาก็ติและก็นินทา
อืม
นะคะบางคนเนี่ยโกหกเพื่อเอาตัวรอดและก็โยนความผิดให้คนอื่น
อืม
พูดแต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยให้กับตัวเองอยู่เสมอเลยคือความดีที่คนอื่นเขาทำเนี่ยไม่พูดอะ
ครับ นะ
พูดแต่เรื่องของตัวเรา
ความดีใส่ตัว
อ่าใช่
ความชั่วให้คนอื่นนะฮะ
ใช่
ครับ
นะคะแล้วบางคนเนี่ยก็คือแบบชอบอำนาจ เพื่อให้ทุกคนมองตัวเองเป็นคนดีก็ชอบเสนอหรือชอบบางคนชอบอาสานะคุณสิง
ครับ
แต่พอรับหลังไปเนี่ยก็ไปพูดกับคนอื่นๆที่ช่วยเนี่ยเพราะสงสารหรอก หรือทำอะไรเพราะอย่างงู้นอย่างนี้เหตุผลสารพัดที่ไปพูดกับอีกคนคนหนึ่ง อันนี้อาจารย์ประสบการณ์เจอเองเลยนะคุณประสิทธิ์
ครับ
นะคะ ถ้าคนเราเนี่ยชอบคิดนะคะหรือมองคนเนี่ยได้เปรียบกับเสียเปรียบนะคะ หรือจิตที่ชอบพูดและชอบนินทาเนี่ยนะคะไม่เคยมองคนที่จิตใจเนี่ยมองคนแต่วัตถุ นะคะก็คือคนเหล่านั้นมองแต่
อืม
วัตถุสิ่งของอย่างเดียวแต่ถ้าไม่ได้มองคนที่จิตใจแล้วก็ การทำอะไรก็ตาม มักจะมีการติคิดลบตลอด
ครับ
แต่ถ้าคนเรามองคนด้วยใจเนี่ย
อืม
ใช้การเวลาดูพิสูจน์ดูคนนี้ดีดีจริงไหมเขาดีมาเราดีตอบไหมดีไปดีมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไอการที่ว่าจะด่าหน้าว่านินทากันมันจะไม่เกิดขึ้นไงแต่เรื่องเหล่านี้ก็อีกนั่นแหละคุณประสิทธิ์อยู่ที่จิตของบุคคลคนนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่มีจิตอิจฉาริษยาอยู่ในใจเป็นทุนนะคะ
ครับ
คนที่มีจิตลักษณะนี้เนี่ยบุญอะไรที่ทำออกไปก็ตามเนี่ย คนเขาขอบคุณด้วยใจ แต่เพราะจิตของเราเนี่ยมีจิตที่หยาบอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ย การที่คนเขาขอบคุณด้วยใจเนี่ย คุณจะมองลบไปหมดเลย
อืม
ทุกอย่างก็คือกลายเป็นว่าอยู่ที่ผลประโยชน์หมด
ครับ
เห็นไหมคะเพราะว่าไม่ได้มองที่ใจนะคะวาจาเนี่ยก็จะย้อนกลับไปดูถูกดูหมิ่น รับหลังคนลักษณะคนอย่างนี้นะสร้างกรรมใหม่ให้กับตัวเองที่ไม่รู้จบนะคุณประสิทธิ์
อืม
คนลักษณะเช่นนี้นะคะ
ครับ
อาจารย์เคยมีคนรู้จักนะคะอยู่คนหนึ่งสมมติว่าชื่อคุณเอนะคะ เป็นคนชอบพูดชอบเล่านะคะแต่เรื่องที่ไม่ดีของคนอื่น คนนั้นเห็นแก่ตัว พอต้องการให้เขาช่วยอะไรเนี่ยหมายความว่าให้คุณเอช่วยอะไรเนี่ยก็คือมามาคุยดีละ เพื่อต้องการให้ช่วยนะคะพอหมดผลประโยชน์ก็ด่าเขา
อืม
นะคะเขาเขามาระบายให้อาจารย์ฟัง แต่คนคนนี้ที่อาจารย์เห็นก็คือ ก็ชอบโยนความ คนนั้นไม่ดีอย่างนี้คนนี้ไม่ดีอย่างนั้น คนนี้เขาด่าเธอนะนินทาเธอรับหลังสารพัดที่จะพูดถ้าคนช่างพูด
ครับ
นะ เดี๋ยวก็เอาเรื่องคนนั้นคนนี้มานินทาให้ฟังนะคะแม้กระทั่งเอาสามีของตัวเอง มาว่ามานินทาเหมือนมาพูดมาระบายทุกอย่างแล้วก็ เวลาก็ไปว่าสามีว่าเวลาทำบุญเนี่ยเขาก็ทำเพื่อเอาหน้าเพื่อหวังผลประโยชน์
ครับ
นะคะ เวลาไม่ชอบใครเนี่ยก็เอาไปพูดสอนลูกให้เกลียดคนนั้นคนนี้ด้วย
อืม
นะคะพอลูกเนี่ยเมื่อถูกฝังถูกไหมคะถูกฝังมากๆเนี่ยความเกลียดเนี่ย ต่อคนอื่นที่ที่ผู้เป็นผู้ใหญ่เนี่ยไปป้อนข้อมูลไว้ให้ เด็กก็คือเด็กเขาก็เกิดปฏิกิริยา ที่เขาจะต่อต้านคนนั้น พอลูกทำกิริยาที่ไม่ดีปุ๊บเนี่ยก็ไปต่อว่าลูกว่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
อืม
ใช่ไหมถ้าคุณคิดว่าไม่อยากให้ลูกทำหรือใครทำก็จงอย่าไปพูดอะไรที่ไปฝังอยู่ในใจเขาอะ
ครับ
แล้วตัวเองก็มานั่งทุกข์ ก็มานั่งบ่น แต่ก็ไม่เคยย้อนมองไปที่ต้นเหตุเลยว่าปัญหาที่ตัวเองทุกข์เนี่ยมาจากสาเหตุอะไร
อืม ครับ
คนเรามักจะชอบมองแต่คนว่า แล้วก็ชอบมีคำพูดว่าเขาเอาเปรียบเรา และมาคบเพราะหวังผลประโยชน์คนที่ทำเนี่ยมาทำความดีอะไรก็ตามเนี่ย เขาไม่ดีจริงหรอก
ครับ
เพราะเขาต้องการเงินต้องการหวังผล
อืม
นะคะคนเราชอบพูดคำนี้ที่อาจารย์ได้ยินนะเพราะคนปรึกมาปรึกษาเนี่ยจะเป็นลักษณะคำพูดอย่างนี้เยอะ แต่สิ่งที่อาจารย์เห็นคุณเอเนี่ยว่าใครก็ตามนะคุณภูสิทธิ์มันแปลกนะ มันเหมือนกรรมนี่ย้อนมาที่ตัวเขาหมดเลย เขาว่าอะไรใคร สิ่งที่อาจารย์เห็นก็คือคุณเอทำหมดเลย
เข้าตัวเองหมดเลย
แต่เขาไม่รู้ตัว
ครับ
ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยก็คือเขาว่าคนอื่นอยู่
ครับ
นะคะสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ย ตัวเขาเองเขาก็หวังผลประโยชน์ประโยชน์เหมือนกันทีนี้อยากจะเล่าแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะยังเอามาเป็นเรื่อง
อืม
และเรื่องใหญ่ๆอะฮะนะคะ อาจารย์จะยกตัวอย่างนะคะเช่นคุณเอเนี่ยผูกมิตรกับคนเนี่ยคือเขาไปทำการค้า
ครับ
ทีนี้เขาผูกมิตรกับคนรอบข้างคุณประสิทธิ์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหากับคนรอบข้างคือทำค้าการค้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเข้าไปอยู่ใหม่เนี่ยก็จะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะก็ไม่ค่อยเป็นมิตร อ่าก็เลยด้วยการที่ว่าแสดงความเป็นมิตร
อืม
นะคะก็ยิ้มให้แล้วก็ซื้ออาหารให้กินซื้อขนมให้กิน นะคะให้กับคนข้างๆนะคะรอบร้านของตัวเองนี่ได้กินนะ ทุกคนเนี่ยตอนหลังก็มาผูกเป็นมิตรแล้วก็มองคุณเอเนี่ยนะว่าเป็นคนมีน้ำใจนะคุณประสิทธิ์นะคะแต่สิ่งที่อาจารย์คิดไม่ถึงนะคะว่าจะได้ยินคำพูดนี้จากปากคุณเอรับหลัง
ครับ
คุณเอมาบ่นกับอาจารย์ว่าช่วงจังหวะที่คุณคุณแม่ของคุณเอเสียนะคะแล้วก็มีงานศพใช่ไหมฮะเขาก็ได้เชื้อเชิญคนที่ว่าเขาซื้อขนมให้กินด้วยเนี่ยนะซื้อข้าวซื้อขนมให้กินจริงๆมันแค่รู้จักผิวเผินข้างนอก
ครับ อืม
ในในที่คนที่ไปทำงานใช่ไหมฮะ
ครับ
ถามว่าเขาผูกจริงๆเขามาผูกพันมากไหมก็ไม่
อืม
ใช่ไหมถ้าเราดูเหตุผลจริงๆใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
เขาก็ไปชวนปรากฏว่าคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มางานศพคุณประสิทธิ์อาจจะด้วยเหตุเหตุที่ว่าบางคนก็ถือถ้าดวงไม่ดีก็ไม่อยากไปงานศพ
อืม ครับ ครับหรืออาจจะไม่สนิทกันมากมายเท่าไรนักนะ
ถูกไหมคะ ใช่ นะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่อาจารย์ได้ยินเนี่ยคนนี้มันนินทาให้อาจารย์ลับหลังเนี่ยเขารู้สึกโกรธคนเหล่านั้นแล้วก็นินทาลับหลังว่า อุตส่าห์ซื้อข้าวให้กิน <laughs> งานศพแม่เขาทำไมไม่มา
อืม
เขาเขาพูดกับอาจารย์คำนี้ด้วยน้ำเสียงด้วยหน้าตาที่ที่ขุ่นมัวมาก
ครับ
อาจารย์ก็มานั่งคิดว่าคำว่าอุตส่าห์ซื้อข้าวเนี่ย
อืม
อาจารย์ฟังแล้วเนี่ยจิต ที่คุณซื้อเนี่ยนะคะคุณซื้อคนด้วยอะไรด้วยวัตถุเหรอหรือคุณมองเขาด้วยที่จิตใจ
อืม ครับ
แล้วการให้ของคุณให้เพื่ออะไร
อืม
คุณก็ให้เพื่อหวังผลเหมือนกัน
ครับ
เพื่อให้เขามาเป็นมิตรกับคุณไม่ให้มาเป็นศัตรูกับคุณคุณก็หวังผลเหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วคุณจะไปว่าคนอื่นได้ยังไงว่า
อืม
คนนั้นทำเพื่อหวังผลคนนี้ทำเพื่อหวังผล
ครับ
อาจารย์ก็อยากจะถามว่าแล้วคุณเองที่คุณแค่คำพูดคำนี้เนี่ย
อืม
หมายความว่าอะไร
ครับ
อาจารย์คิดนะแอบคิดแล้วก็แอบกลัวคนนี้ด้วย
อืม
แล้วอาจารย์ก็มองเลยว่าแสดงว่าคนคนนี้ฟังธรรมะเนี่ยเขาไม่เข้าใจอะไรสักนิดหนึ่งเลย
อืม
เขาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมนะคุณประสิทธิ์ นะคะ แต่ทำไมแค่จุดเล็กน้อยแค่นี้ เขามาใช้คำนี้แล้วเขาแปลเจตนา ประโยคนี้ไม่ออกเหรอว่า คนลักษณะจิตใจอย่างเงี้ยมันผิดหรือมันถูก
ครับ
ถ้าคนมีธรรมะจริงๆแล้วอาจารย์คิดว่าตรงนี้เขาจะไม่คิดเลย
อา แล้วก็จะไม่พูดอย่างงี้ด้วยนะครับ
ใช่ไหมคะนะคะ
ครับ
อาจารย์มีความรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจในเรื่องของหลักธรรมะและเขาก็ไม่จะเข้าใจคำว่ามิตร มิตรคืออะไร แล้วเขาก็ไม่เข้าใจคำว่าความกตัญญู
อืม
คนคนนี้อาจารย์ว่าเขาไม่มีนะคะ
ครับ
แล้วตอนที่คุณแม่ของคุณเอป่วยเนี่ยนะที่ตอนนั้นเขาป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งน้องประสิทธิ์เขารักษากับหมอจีนท่านหนึ่ง ทีนี้โรคนี้มันรักษายากซึ่งคุณหมอก็ทางทางโรงพยาบาลก็บอกว่าไม่มีไม่มีโอกาสแล้วคุณประสิทธิ์เหมือนขั้นสุดท้ายอะนะ
ครับ
คุณแม่ใครใครก็รักใช่ไหมก็อยากยื้อให้ให้ให้นานที่สุด
ครับ
เขาก็หาหมอจีนกินยาซึ่งคุณหมอจีนคนนี้ก็ได้พูดแล้วว่ายาจีนก็ไม่ได้หมายถึงว่ารักษาได้หายนะคุณประสิทธิ์
อืม ครับ
ก็เหมือนกับให้เลือดสะอาด
อืม
นะคะเหมือนทำให้เขาอยู่ได้นานที่สุด
ครับ
เจ็บป่วยน้อยที่สุดนะคะ
อืม
ซึ่งจริงคุณหมอก็ได้พูดแล้ว ก็รักษาอย่างนี้ไปจนถึงวาระสุดท้ายคุณประสิทธิ์ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้ยินอาจารย์ตกใจมาก คุณเอด่าหมอ
<chuckles>
ด่าลับหลังนะไม่ได้ด่าต่อหน้า
ครับ ครับ
ด่าว่าดูซิให้กินยาแล้วดูซิไม่หายอย่างงู้นนี่อ้าวอาจารย์ก็เลยถามว่า คุณจำคำพูดของคุณหมอไม่ได้เหรอ แล้วเรื่องที่คุณแม่คุณไม่หายเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรม เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่การสร้างกุศลของพวกคุณในตระกูลนี้ไม่มีความเข้าใจเลย
อืม
สักเขาเรียกสักตธรรม
ครับ
แต่ในเรื่องของธรรมะเรื่องของกรรมที่คุณสร้างใหม่มันไม่มีไม่มีลดละไงฮะใช่ไหมฮะ อาจารย์ก็เลย บอกตรงๆว่า จิตใจที่เขาว่าคนนู้นว่าคนนี้คือตอนนี้มันเริ่มแสดงออกมาให้อาจารย์เห็น เห็นทุกอย่างคุณประสิทธิ์
ครับ
มันก็เลยคิดว่า อาจารย์ต้องโดนแน่ๆเลย ตัวเองต้องโดนแน่ๆเลยถ้าเขามีจิตคิดอย่างนี้กับทุกๆคนถูกไหมฮะ
อา ครับ
เราต้องโดนแน่ๆแล้วผลก็จริงๆคุณประสิทธิ์มันก็ออกมาจริงๆนะคะก็รู้สึกเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ก็ไม่อาจารย์เป็นคนไม่ค่อยอยากไปทำลายไปไปว่าแรงๆอ่ะจะเป็นคนชอบถนอมน้ำใจคนนะคุณประสิทธิ์ แต่ถ้ามันเหลืออดจริงอาจารย์ก็พูดตรงๆแต่ตรงของอาจารย์นี่อาจารย์ไม่ด่านะ
ครับ
แต่ก็จะพูดให้เขากลับไปคิด
ให้เขารู้สึกตัวบ้าง
อ่าใช่นะคะ
ครับ
อาจารย์ก็อยากให้คนนี้เนี่ยเข้าใจว่าการที่คุณทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็ไม่เคยไว้ใจใคร
อืม
คนที่เขาชมคุณจริงๆคนที่เขามีใจให้คุณจริงๆ คุณก็ยังไปด่าเขาลับหลัง
อืม
เห็นไหมคะกรรมที่คุณก่อเนี่ยก็คือ
ครับ
คุณไปว่าว่าไม่มีใครจริงใจกับคุณ
อืม
เพราะตัวคุณเองเป็นผู้กระทำตรงนี้เอาไว้เอง
ครับ
คนเขาจริงใจด้วยแต่คุณเองก็ไม่เคยจริงใจกับเขาเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมคะและอาจารย์อยากถามว่ามันนั่งบ่นทำไมว่าตัวเองเป็นทุกข์
อืม
เพราะกรรมตรงนี้มันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากเราที่เราชอบพูดชอบนินทาชอบว่า ใครเขาดีกับเราเราก็กลับไปกลัวเขาว่าเนี่ยเขามาดีกับเราเพราะอาจารย์เคยได้ยินนะมีคนหนึ่งนะคุณประสิทธิ์
ครับ
เขามีความคิด กับคนคนนี้เนี่ยดีมากเลย คือลับหลังนี่เขาชมทุกคำเลยนะชมว่าเอ่อตระกูลเนี้ยเขาเคยช่วยเหลือมาเขาก็เลยแบบอะไรที่เขาอยากตอบแทนได้ นะฮะเขาล้างแอร์เงี้ยเขาอยากตอบแทนได้เขาอยากตอบแทนเพราะเขาไปล้างแอร์เขาไม่อยากคิดเงิน
ครับ อืม
เหมือนอยากตอบแทนอะ
ครับ
แต่คนนี้กลับมาพูดกับอาจารย์ด้วยความดูถูก คนที่ล้างแอร์เนี่ย
ครับ
ในทำนองที่ว่า ไม่มีเงิน
อ้าว
และยังจะมา ไม่ต้องมาทำให้ฉันฟรีหรอก
มา อา
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเงินแล้วยังไม่เจียมตัวอีก ให้แล้วไม่เอา
อาจารย์ก็เลยมานั่งมองว่านี่คือความดีที่เขาอยากตอบแทนน่ะทำไมคุณไม่มองความดีเขาบ้างคุณกลับไปดูถูกเขาอย่างนั้นน่ะ
ครับ
แล้วดูถูกคุณก็ไม่กล้าดูถูกต่อหน้าคุณต้องมาดูถูกลับหลังเนี่ย
อา
อาจารย์เลยมองบอกตรงนะคุณบุษยอาจารย์เริ่มกลัวกลัวคนนี้มากขึ้นนะถามว่าเกลียดไหมไม่เกลียดนะ
ครับ
แต่ผลที่เขาทำให้อาจารย์เห็นเนี่ย มันทำให้อาจารย์รู้สึกกลัว
อืม
แล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย เขาเป็นคนสอนให้อาจารย์เห็นสัจธรรมจริงๆคุณประสิทธิ์
อืม
ธรรมะอาจารย์เกิดเต็มตาเลยนะคุณประสิทธิ์ว่าวาจาของคนเราเนี่ยน่ากลัวจริงๆนะคะ บางคนก็ชอบใช้วาจาแช่งตัวเองคุณประสิทธิ์เคยเห็นมาแบบนี้ สมมุติว่ากลัวคนมายืมเงิน
ครับ
ฉันไม่มีเงิน
อืม
ฉันอย่างนี้แช่งตัวเองหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไม่มีตามปาก
ใช่อาจารย์เลยเคยอาจารย์บอกว่าอย่าแช่งอย่าพูดกับตัวเองอย่างนี้
ถ้าอย่างงี้เราจะพูดว่าไงดีครับ เวลามีคนมายืมเงิน ปฏิเสธยังไงดีครับ?
สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากให้
ครับ
เราก็อ้างไปอย่างอื่นก็ได้
อืม
มันไม่จำเป็นนี่คุณประสิทธิ์ที่จะต้องมาแช่งตัวเอง
ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องบอกว่าไม่ไม่มีเงินใช่ไหม
ใช่
หรือมี
นะคะ
มีแต่ว่ามีน้อย <chuckles>
ฉันช่วยเธอได้แค่นี้นะฉันไม่สามารถที่จะให้คุณได้ขนาดนี้
ครับ
เพราะภาระฉันก็มีอะไรก็ได้ที่คุณสามารถที่จะพูด
อืม
แต่ไม่ใช่ไปแช่งตัวเองแช่งตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
จริงๆปัญหาเรื่องงานเนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนเลย มาจากที่ผัวเมีย ไม่ได้ไม่ประสานงานกัน คนหนึ่งก็เหมือนทำอะไรไปก็เหมือนเรื่อยๆเฉยๆงานมันก็ไม่เดิน
ครับ ครับ
ไอ้คนที่ที่เดินงาน ตรงนี้ก็ต้องรอทางนี้ก็รอกันไปรอกันมา
ครับ มันก็ต้องสะดุดล่ะ เพราะว่าทำงานไม่ประสานกันกัน
ใช่ อ่าแต่มานั่งบ่นนั่งบ่นว่าอ่ะมีปัญหาเรื่องเงินอ่ะเช็คเก็บไม่ได้สักทีไอ้นู่นอย่างนี้ไอ้นี่อาจารย์ก็บอกแล้วทำไมไม่แก้ที่ตัวเองล่ะ
อืม
มันช้าเพราะอะไรไปหาสาเหตุสิ ถูกไหมแล้วคุณมานั่งบ่นว่าเงินไม่มีเงินไม่มีคุณจะแช่งตัวเองไว้ถึงไหน
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
คือบางครั้งคนเราเนี่ยวาจาเนี่ยจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องพิจารณาด้วยว่าที่คุณทุกข์ทุกวันเนี่ย
อืม
คุณทุกข์เพราะอะไร ทุกข์ทุกข์เพราะสาเหตุวาจาของคุณเองหรือเปล่า
ครับ
ตัวเองสาปแช่งตัวเองไหมหรือตัวเองทำร้ายคนอื่นไหมหรือตัวเองสร้างกรรมอะไร มันต้องดูตรงนี้ กรรมแต่ละอย่างเนี่ยที่ที่อาจารย์พูดมาตรงนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะตอนที่เขายังวัยรุ่นเขาอะไรก็เถียงเถียงแม่มาก ตอนหลังเขาก็เลยออกจากบ้านไปไปเป็นนักร้อง เขาก็มีแฟนแต่นี่แฟนบวชเป็นพระ แต่ที่แฟนเป็นคนขี้หึง
อืม ครับ
ก็ได้แต่โทรศัพท์มามาตาม
อืม
นะฮะปรากฏว่านี่ก็อารมณ์เสียคุณประสิทธิ์อารมณ์ขึ้น
ครับ
ก็ด่าพระไปแรงๆนะว่าเหมือนกับจะให้มาสร้างกรรมให้เป็นเปรตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าผลที่เขาได้รับกรรมคืออยู่ๆมีวันหนึ่งคุณประสิทธิ์หน้าหน้าซีกหนึ่งของเขาอะเบี้ยว
อืม อยู่ ๆ ก็เบี้ยวขึ้นมาเฉยๆ
เบี้ยวขึ้นมาแล้วก็คุณหมอบอกว่าเส้นเส้นประสาทอะไรตรงปลายที่เขาอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าทำให้หน้าเบี้ยวแล้วก็ร้องเพลงอะไรไม่ได้ เขาก็เชื่อในเรื่องของผลแห่งกรรมที่เขาเถียงแม่แล้วก็คำวาจาที่เขาว่าพระเนี่ย
อ่า
นะคะ
ไปด่าพระอีก
ใช่พอดีก็เลยได้ดูในวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะในเรื่องกรรมลิขิต
ครับ
เลยอยากยกตัวอย่างอันนี้มาให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาดูว่ากรรมเก่าเนี่ยมีเป็นทุนแล้วอยู่จริงไหม แต่ก็มาสร้างกรรมใหม่ที่ไม่รู้จบ
อืม
ทางโลกเนี่ยอาจารย์ขอชมนะคะว่าคุณเอเป็นคนเก่งนะคุณประสิทธิ์ เป็นคนปรับตัวเข้ากับสังคมได้ดีมีความสามารถที่ทำให้ทุกคนมองคุณเป็นคนดีได้นะคะแต่ทางธรรมจิตใจของผู้นี้จะทุกข์ไปตลอดชีวิต
อืม อืม
ไม่สุขนะคุณประสิทธิ์ทุกวันนี้เขาไม่มีสุขนะนะคะ
ครับ อืม
และก็สร้างกรรมใหม่ที่หลอกลวงคนด้วยการใช้วาจา วาจาที่ยุแย่ให้คนเกลียดกันนะคะนี่คือการสะสมกรรมใหม่นะคะคือการสร้างศัตรูสร้างเจ้ากรรมนายเวรไม่มีจบนั่นเองก็คือต้องเกิดมาเวียนว่ายแต่เกิดมาชดใช้หนี้กรรม
อืม ครับ อืม
ชาตินี้เขามีคนมีคนรักใคร่ นะคะเข้าไปหาใครเขามีวาจาที่พูดแต่ชาตินี้เขาชาติหน้าเขาจะไม่มีเลยนะคุณประสิทธิ์
ครับ
เขาจะเหลือตัวโดดๆแล้วเขาจะถูกคนกระทำร้ายให้เจ็บช้ำน้ำใจ
อืม อืมคือสิ่งที่เขาได้ทำคนอื่นไว้นั่นแหละก็จะกลับมา
ใช่ ใช่และแม้กระทั่งอยู่ในชาติปัจจุบันนี้เขาก็ทุกข์ในเรื่องครอบครัวใช่ไหมเขาก็แก้กรรมไม่ได้ต่อให้เขาจะสวดมนต์ไหว้พระยังไงก็ตามถ้าเขาไม่เข้าใจหลักตรงนี้นะคะ
เจอกับตัวเอง ฮะ ครับ
เขาก็ทุกข์ไม่มีวันจบคุณประสิทธิ์นี่คือ
อืม
ผลของการที่ว่า ทำไมสวดมนต์นั่งสมาธิแก้กรรมแล้วไปปฏิบัติธรรมแล้วทำไมกรรมไม่หลุด
อืม
ไม่หลุดเพราะว่าคุณสร้างกรรมไม่จบไง
ครับ
กรรมใหม่คุณก็เดิน
อ่ากรรมเก่าก็ยังอยู่
กรรมเก่าใช่ก็ยังอยู่แล้วคุณก็พยายามอยากจะแก้กรรมเก่าก็ไปปฏิบัติธรรม
อืม
แต่การปฏิบัติธรรมคุณไม่เคยรู้เลยว่าอะไรคือธรรมะอะไรคือกรรม
ครับ
คุณก็สร้างไปอยู่นั้นถูกไหมฮะแล้วนี่ก็คือผลเสียที่เกิดขึ้นทำให้คนที่ทำความดีจริงๆหมดกำลังใจ
ครับ ฮะ
สังคมทุกวันนี้จึงอยู่ด้วยการ ความหวาดระแวงกัน
อืม
คุณประสิทธิ์ว่าจริงไหมฮะฉันกลัวเธอเธอกลัวฉัน
ฮะ ใช่ต่างคนต่างกลัวกัน
ใช่ไหมฮะ
นะ
ทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็นกันอย่างนี้
ฮะฟังวีรกรรมของคุณเอที่อาจารย์เล่าแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของศีลข้อที่สี่มุสาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการพูดจาโกหกนั่นเอง
ค่ะ ใช่
มันรวมไปถึงเรื่องของการว่าร้ายให้กันนะครับการไปนินทากัน
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
ต่างๆนี้ด้วย
ค่ะ
มันหนักกว่าเรื่องของการโกหกอีก
หนักกว่าค่ะ
นะโกหกบางครั้งเนี่ยอย่างที่เราเคยคุยกันอาจารย์ครับเรื่องของการโกหกโกหกแล้วเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจนี่ก็คือมันก็ผิดเหมือนกัน
อ่า
ผิด
เอ่อแต่ผิดอันนั้นไม่ไม่ไม่ผิดที่เต็มประตูหรือต้องมาชดใช้นะนั่นก็ถ้าเกิดทำให้คนเขาดีกันเนี่ย
ครับ ฮะ อืม
อาจารย์ว่าตรงนั้นมันเป็นบุญมากกว่าที่ที่โกหกแล้วมันได้ได้ช่วยเหลือคน
ฮะ ครับ ผมเชื่อว่าทุกวันนี้อาจารย์ครับคนเราเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาเช้าเนี่ยนะครับ จนถึงเข้านอนเนี่ย ผมว่าไม่มีใครอะที่ไม่โกหก
ใช่
อย่างน้อยต้องมีอะเรื่องโกหกเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ค่ะ ใช่
ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆต้องมี
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ตัว
ใช่ ค่ะ
เราพูดออกไปแล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่าให้คนที่เขาฟังเราเขาสบายใจ
ค่ะ
หรือว่าพูดแล้วให้เขารู้สึกดีโกหกแล้วดูดีอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะใช่
มีเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เราต้องเจอทุกวัน
ใช่
มันจะเป็นกรรมที่เราเก็บสะสมไปอย่างนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ใช่ คือกรรมเหล่านี้มันแล้วแต่ว่าหนักหรือเบา
อืม
อย่างถ้าลักษณะคุณเอนี่เขาเรียกหนัก
หนักแล้วอย่างนั้นหนักมาก
นะคะแต่ถ้าเรื่องหยุมหยิมเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอันนี้มันก็กรรมเหมือนหยุมหยิมทำให้เราหงุดหงิดใจ
ฮะ ครับ
มันก็เบาๆนะคะ
ฮะ
แต่มันมีสองทางที่เราไป ทางหนึ่งก็คือเป็นการเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรอยู่
อืม
อันนี้ก็จะหยุมหยิมไปหยุมหยิมมาอยู่อย่างเงี้ยเกิดเวียนว่ายตายเกิดมันก็หยุมหยิมไปหยุมหยิมมาอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
แต่อีกอย่างหนึ่งถ้าคือจะพ้นทุกข์นิพพาน
อืม
คุณต้องหยุดตัวนี้ให้ได้
ฮะบางทีเนี่ยเคยได้ยินได้ฟังบ่อยๆบางทีหลานโกหกแม่เขานะฮะแม่ก็ถามว่าไปมาหรือเปล่าเนี่ยห้ามให้ไปแล้วไปทำไม
ค่ะ ค่ะ
เปล่า
อืม
เปล่าไว้ก่อนนะฮะเปล่าไว้ก่อนนี่เรารู้รู้แล้วว่าโกหกละ
ค่ะ อ่า
คือปฏิเสธก็คือโกหกละ
ค่ะ
ตอนนี้ผมจะฟังว่าเขาจะขยายคำว่าเปล่าต่อไปยังไงหรือไม่
ค่ะ
คือคุณแม่ก็ไม่หยุดไงครับเปล่านะเปล่ายังไงนะฮะเขาก็เอาวะยังไงโกหกก็โกหกละอย่างเงี้ย
อืม เอาให้ต่อเนื่องไปเลย
ต่ออยากอยากให้เราโกหกนี่พอคล้อยหลังคุณแม่เขาละผมถามว่าทำไมต้องไปโกหกเขาทำไมไม่บอกตามตรงอ้าวก็อยากจะคาดคั้นความจริงก็เดี๋ยวเราบอกเรื่องจริงก็
โกรธ
โกรธอีกไม่สบายใจอีก
อืม อ่า
ก็บอกเปล่าแล้วก็น่าจะจบก็ไม่จบนะแล้วก็ว่าทีหลังก็ต้องบอกบอกแม่เขาตรงๆสิว่าไปก็คือไป
<laughs> อ่า
ไปแล้วไปทำอะไรให้เขารู้ให้เขาสบายใจว่าไปแล้วไม่ได้ไปเสียหายอะไรยังไงนะนี่ก็คือเรื่องของโกหกแล้วอยากให้อีกฝ่ายไม่คิดมากไม่อยากให้อีกฝ่ายทุกข์
อ่า อ่าใช่ เพราะบางคนชอบตีโจทย์ทุก มองอะไรเป็นแง่ลบไปหมดใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะ ใช่ครับอาจารย์ครับถ้าสมมุติเราเพียงแต่คิดแต่ยังไม่ได้พูดออกไปยังไม่ได้ว่าร้ายหรือยังไม่ดินทาเนี่ยมันจะผิดศีลไหมฮะข้อนี้
สิ่งที่ใจไงฮะ ที่เราคุยกันเสมอว่าเป็นสิ่งกายวาจาใจ
ครับ ฮะ
ใจเมื่อได้ดำเนิน อันนั้นหนึ่ง หนึ่งข้อ
ครับ ครับ
แต่เมื่อไรที่ยังไม่ได้กระทำ ยังไม่ผิดเต็ม
ยังไม่ผิด
ใช่
แต่มันก็ใจอยู่ในใจมันแค่คิดใช่ไหมฮะ
อยู่ในใจเรา นะคะ ใช่
ยังไม่ได้ปฏิบัติหรือกระทำออกไป
คือ ค่ะ ก็แค่คิด แต่เรายังไม่ต้องมองว่าเรื่องศีลว่ามันผิดไม่ผิด แค่มองที่ใจเรา เมื่อใจเราคิดนี่เราทุกข์ไหมล่ะ
อืม ครับ
มันก็เป็นทุกข์ที่ใจเรา
อืม
เห็นไหมคะ ก็คือความทุกข์มาจากไหน ก็คือความคิดของเราที่ใจเรานั่นแหละ
ฮะ
อย่างดังนั้น อย่าให้ใจเราคิดไม่ดีกว่าเรา มันจะได้ไม่ต้องทุกข์
อืม ตอนนี้บางคนคิดแล้วเนี่ย ทำออกไปพูดออกไปอันนี้ไปละ
เต็มเลย
ไปไปไปทำให้เขา มีทุกข์เพราะคำพูดของเราแล้วนะฮะเพราะปากของเราแล้วนี่ก็จะยิ่งเนี่ยคือเข้าข้อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะใช่
ข้อที่สี่เนี่ยมุสานะครับ
ค่ะ แล้วแก้ยากด้วยนะคุณบุญสิน
ครับ
กรรมตัวนี้มันจะติดตัวไปมันไม่ใช่ว่าไปทำบุญแล้วมาแก้ตรงนี้ลบล้างได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะบุญก็คือบุญ
นะ
กรรมก็คือกรรมคุณทำอะไรไว้เนี่ยกรรมคือการกระทำไม่ว่าทำบุญหรือทำทำไม่ดีอะไร แต่ละอย่างมันมันก็ ไปมีคดีเอาไว้อยู่ในสมุดแล้วล่ะ
ครับอาจารย์ครับกรณีที่เราไป ไปด่าใครนะครับไปพูดให้เขาเสียใจ นะแล้วเรามารู้สึกตัวทีหลังว่าเออ เราไม่ควรพูด ไปขอโทษเขา
อ๋ออย่างนี้ประเสริฐ
อย่างนี้ ได้ไหมครับ
อย่างนี้สุดยอด
เขา
ประเสริฐเลยค่ะได้ค่ะ
ต้องให้เขาอภัยให้เราด้วย
ใช่
ใช่ไหมฮะถ้าเขายังโกรธอยู่
และ และอาจารย์เชื่อได้นะคุณภูสินทร์คนเรานี่นะ แค่กล้ายอมรับผิดแล้วขอโทษ
อืม
ลองคิดเป็นเราเนี่ย
ครับ
ถ้าใครมาขอโทษเราเราจบไหมจบนะ
อืมครับ
นอกจากว่าถ้าคนนั้นน่ะไปถูกกระทำที่มันเจ็บลึกเข้าไปจริงๆมากๆจริงๆเขาเขาเอ่อถ้าอย่างนั้นน่ะคุณต้องขอโทษหลายครั้งหน่อยแล้วล่ะใช่ไหมคะ
โกรธ มากๆอ่าไม่อภัย ครับ ก็เป็นกรณีตัวอย่างนะฮะของคุณเอที่อาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยชัดเจนมากเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยมุสาเนี่ยไม่ได้แค่พูดโกหกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้พูดส่อเสียดเท่านั้นแต่พูดว่าร้ายนะครับพูดด่าเขาลับหลังเนี่ยไม่ถึงไม่ต่อหน้าด่าลับหลังก็
ค่ะ
ผิดเหมือนกัน
นิสัยอาจารย์นะคุณประสิทธิ์ถ้าสมมติว่ามีอะไรนะว่าต่อหน้านะ
ครับ
อาจารย์ว่าโอเคกว่านะ
ไม่ดีกว่าใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้สังคมเราทุกวันนี้อาจารย์ครับชอบด่าลับหลัง
อ่าใช่
ต่อหน้าอย่างหนึ่ง
อ่า
นะอย่างที่เขามีคำกล่าวต่อหน้ามาพับลับหลังตะโกนะนะ
อ่าใช่
เราจะเจอกันบ่อยมาก
อ่าใช่
ที่ต่อหน้าเราเนี่ยโอ้ดีฮะพอลับหลังคอยหลังไปหน่อยเนี่ยนะฮะเดินพ้นกันนิดเดียวแล้วเอาละ
เอาละ
นะขุดมาเล่าขุดมาด่า
ถึงบอกว่าศีลข้อนี้ยากที่สุดนะคุณประสิทธิ์นะว่ามา
ยากไหมฮะ ครับ
อาจารย์ว่ายากกว่าทุกข้อนะ
ครับ
ความรู้สึกของอาจารย์นะเพราะนี่คนเรามันต้องใช้ใช้วาจาแล้วความเป็นอยู่ในชีวิตปัจจุบัน
ฮะ ครับ
มันบางครั้งมันต้องเจอเหตุการณ์ที่จะต้องเอาตัวรอดอะ
อืม
แต่ว่าศีลข้อนี้ขาดกันเยอะ
ครับ ขาดเยอะ แล้วก็ปฏิบัติได้ค่อนข้างยากทีเดียวอย่างที่บอกว่ามันต้องมีอ่ะเรามันต้องหลุดต้องเผลอนะครับต้องมีโกหกสักสักสักนิดนึงอ่ะวันหนึ่งก็ต้องมีอ่ะนะครับอย่างเช้านี่ผมก็มีละ
ใช่ ใช่ อ่า <laughs> อ่าใช่
<laughs> แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับอาจารย์ก็เพื่อ
อ่าใช่ คือขอขออย่างเดียวอย่าให้มันเลวร้าย
ครับ
ถ้าไม่เลวร้ายเนี่ยเราก็ไม่ได้สร้างเจ้ากรรมนายเวรอะไรใหญ่โตหรอกค่ะ
คือ คืออาจารย์ครับผมว่าคือโกหกไปแล้วเนี่ยไม่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือว่า บาดเจ็บเพราะคำพูดเราก็
อ่า
ถือว่าไม่น่าจะหนักหนาอะไรนะฮะ
ไม่ละค่ะคุณประสิทธิ์อาจารย์ว่าได้บุญอย่างพระพุทธเจ้าที่เราเคยคุยกันเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านยังยังเคยช่วยคนที่จะถูกตีท่านยังบอกท่านมองไม่เห็น
ครับ ฮะ
แต่จริงๆอ่ะตอนนั้นท่านไม่เห็นจริงอ่ะเพราะเขาไปแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะแต่ให้คนนี้เขารอดอ่ะลองไปบอกตรงๆเนี้ยว่าวิ่งไปตรงนู้นคนนั้นตายแน่ๆเลย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
มันก็ต้องดูดูเหตุการณ์อ่ะ
อาจารย์ครับแล้วมีอย่างนี้นะครับคนประเภทนี้คือว่าด่าเข้าไปแล้วเนี่ยสะใจ
อืม
แล้วตัวเองก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วได้ด่าคนวันนี้
อ่ะ
ถ้าไม่ได้ด่าคนนี่วันนี้มันรู้สึกมันท้องขึ้น
อ่ะ
ท้องเฟ้ออะไรเงี้ยนะฮะ
<chuckles>
มีฮะอย่างเงี้ย
อ่า <chuckles>
คือเขาไม่สำนึกอะครับ
อ่าเขาเรียกว่าไม่ละอายต่อบาป
บางทีเรา ไม่ละอายต่อบาปบางครั้งเนี่ยเราพูดอะไรไป เหมือนจะพูดเล่นก็ตามเนี่ยนะพอเขาไม่สบายใจปั๊บเราเริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ย
ค่ะ
ตายแล้วไปพูดเขาอย่างนั้นเขาคิด เขาคิดนะเนี่ยเราเองเราไม่ได้คิดเนี่ย
อ่า อ่า
ก็ต้องขอโทษละอ้าวเมื่อกี้เนี่ยพูดไปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าทำให้รู้สึกไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วยอ่ะยกมือไหว้ขอโทษเขา
ค่ะ อ่า ค่ะ
เขาก็อาจจะแบบเออเออไม่เป็นไรหรอกช่างมันแล้วก็แล้วไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อภัยหรือเปล่า
อ่า
ยกโทษให้ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องเป็นอย่างนี้ด้วย
อ่า อ่า
นะถึงจะอยู่กันได้
ก็จบกันไป
อย่างที่อาจารย์บอกอะถ้าเป็นอย่างนี้หมดนะสังคมเราแย่เลยนะครับ
จริงๆแต่แต่สังคมนี้ทุกวันจริงก็อยู่ด้วยหวาดระแวงนะคุณบุษย์นะหวาดระแวง
หวาดระแวงครับ อ่าต่างคนก็ต่างกลัวกันนะฮะ
ใช่
เลยความจริงใจเลยไม่ได้มีให้กันเพราะว่าต่างคนต่าง
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้คนที่ทำความดีท้อแท้นะ
ใช่ครับ
มีความรู้สึกว่าจะทำแล้วฉันโดนอีกไหมเนี่ย
ใช่ทำไปแล้วจะเจออะไรหรือเปล่าทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมา
เนี่ย อ่าใช่ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้จริงๆ อ่าใช่
บางทีอย่างเงี้ยฮะอย่าง ขับรถไปเจออุบัติเหตุเนี่ยไม่ช่วยนะฮะ บางทีไปช่วยแล้วเอ้าเดี๋ยวจะต้องไปเป็นพยงพยานไปต้องไปสถานีตำรวจ
อ่า อ่าดีไม่ดี ได้ดูไหมที่ว่าช่องอะไรนะที่มีแพะอะ
เผลอๆครับ
อาจารย์ก็ดูแล้วบางคนเนอะมันเขาก็ไม่ผิดบางทีก็ทำอะไรก็กลายเป็นแพะรับบาปไป
ฮะ
มันก็ทำให้คนไม่อยากทำความดีนะคุณประสิทธิ์
ไม่อยากทำความดีแล้วฮะ
ใช่ไหมพอดีวันนี้หัวข้อที่คุณประสิทธิ์พูดตรงกันพอดี
ครับ
บางทีคนเราทำความดีมันก็เลยกลายเป็นคือว่าทำความดีแล้วมันไม่ได้ดี
ทำดี ไม่ได้ดีนะฮะ
ก็ทำชั่วไปซะเลยดีกว่าแล้วได้ดี
ครับ ฮะ
ใช่ไหมคะ
เป็นคนชั่วถึงได้ร่ำรวยกันมีเงินมีทองอยู่กินอย่างสบายใช่ไหม
อ่า ใช่
นะครับ
ฟังรายการศีลรักษาใจทุกบ่ายวันอาทิตย์เพื่อชีวิตที่เป็นสุข
การบูชาพระสยามเทวาธิราชการบูชาวันไหนใช้สิ่งของอะไรบูชาจุดธูปกี่ดอกครับอาจารย์
ค่ะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะยึดถือในเรื่องของการไหว้ผลไม้ห้าอย่างก็คือห้าธาตุ
ครับ
แล้วก็การบูชาของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นการที่ว่าอยู่ที่จิตของเราที่เราบูชาระลึกถึงทุกวันไม่จำเป็นต้องวันไหนวันไหนอะค่ะนะคะเราบูชาระลึกอยู่ตลอดนั่นก็คือเป็นกุศลที่เราอธิษฐานถึงท่าน
อืม ฮะ ถ้า ถ้าอยากจะไหว้ไหว้ท่านวันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ท่านสะดวก
จริงๆอาจารย์ก็ในบทสวดมนต์จะมีสวดมนต์ถึงองค์นี้จะพยายามสวดถึงท่านตลอดเพราะท่านเป็นเป็นที่คุ้มครองประเทศชาติใช่ไหมคะค่ะ
ครับ อาจารย์ผลไม้ห้าอย่างนี้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
อะไรก็ได้ที่เป็นมงคลนะคะ
เป็นมงคลผลไม้มงคลนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บอกว่าทำงานมาหลายที่เจอแต่คนดื่มสุรายาเมาและพูดจาหยาบคายไม่สุภาพอยากทราบว่าเป็นบาปกรรมหรือเปล่าที่ต้องเจอแบบนี้หมายถึงว่าตัวคุณสุภัทรนี่กรรมไหมที่ต้องมาเจอคนแบบนี้ฮะ
ใช่ค่ะอ่าก็คือเป็นเรื่องของกรรมค่ะที่ว่าเราต้องไปทำงานแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มคนหมู่นี้อะค่ะคุณประสิทธิ์
อืม
แต่ถ้าเราทำงานในคนกลุ่มตรงนี้แล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ไปเกี่ยวข้องด้วย คือไม่ไปสูบไม่ไปเสพไม่อะไรนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดี
ครับ อืม
ก็คือไม่หลงไปกับตรงนี้
แล้วเราจะทำตัวให้หลีกพ้นคนเหล่านี้ยังไงครับ
เอ่อมันอยู่ที่งานของเขานะคุณประสิทธิ์ ว่างานเขาจะสามารถหลีกได้หรือไม่ได้
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกไงคะว่า
ครับ
เอ่อคนเราเกิดมานั้นน่ะ มันมีผลกรรมที่ส่งมาอยู่แล้วว่า คุณเกิดมาชาตินี้คุณทำงานอะไร
อืม
คุณจะต้องไปอยู่ในคนกลุ่มไหน
สังคม สังคมนั้นมีคนประเภทนี้เยอะหรือไม่ถ้าเจอก็ต้องทำใจไหมครับ
ใช่ ใช่ อยู่ที่ตัวตัวเรา แล้วพยายามอย่างที่อาจารย์บอกว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา ถูกไหมคะว่าเราเนี่ยจะเอาทุกข์หรือเอาสุขเข้ามาที่ตัวของเราเอง
ครับ
ถ้าเราหลีกเลี่ยงกรรมตัวนี้ที่ไม่ได้
อืม
แต่อาจารย์เชื่อได้เลยว่าการที่ว่าเราหันมาปฏิบัติแล้วฟังในเรื่องศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆ อย่างที่วันอาทิตย์ที่แล้วเราคุยกัน ในบางครั้งกรรมที่คุณจะต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ๆคุณก็อาจจะต้องมีการเขาเรียกอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของตัวคุณที่โยกย้ายได้
ครับ
แบบนี้ค่ะ
คือถ้าเขาไม่มาเกะกะระรานเราไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณโมเสส
อาจจะแบบรำคาญรำคาญบ้างเงี้ยนะฮะ
ค่ะใช่
นะอยู่ที่ตัวท่านนะนะครับ
ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะนะคะ เวลาพูดอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คิดว่าสิ่งที่เรากระทำนั้นน่ะ เราจะรักตัวเองหรือเราจะทำลายตัวเองนะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยวาจาเราเนี่ยสามารถที่จะทำให้ดีชีวิตรุ่งเรือง
ครับ อืม
กับชีวิตตกต่ำได้
ติดตามรับฟังรายการศีลรักษาใจครั้งต่อไปในวันอาทิตย์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์